สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แม่เห็นคลิปถึงอึ้งลูกชายวัยสิบแปดโหดร่วมแก๊งชุกโดนรุมฆ่าหนุ่มสิบเก้าสุดเสียใจนะครับพาส่งตำรวจ เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าห้าแปด ที่ชั้นสี่ห้องสปกพเจ็ดนะครับอาคารกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ถนนเหนือวังอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พลตำรวจโทชาติเทพเสสเวช ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ พลตำรวจตรีสมชายลักษณะผู้บังคับการสืบสวน สอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีสุรนิตพรหมบุตรผู้บังคับการหมวดตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกชาวลิตสุขสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจเอกวีระวิจิตรหงส์นะครับผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พร้อมชุดรับมอบตัวได้ร่วมกันทำนำตัวนายปรินครับหรือนาย อายุสิบแปดปีอยู่ตำบลหนองลืออำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้ต้องหาหนึ่งในหกคน ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายกฤษดาหรือน้องเอิร์ธ อ้อนอ่อนน้อมนะอายุสิบเก้าปีเสียชีวิตและนายพีรพงศ์หรือนิกเหลืองจันทร์อายุยี่สิบปี บาดเจ็บเหตุเกิดบริเวณริมถนนแสงชูโตนะครับหน้าร้านอาหารอิสลามดาวุชชา ใกล้กับร้านอาหาร ร้านอาราเบียนเฮาส์นะครับตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อคืนวันที่หกธันวาคมสองห้าห้าแปดมาแถลงข่าวการมอบตัวหลังมารดาพาเข้ามอบตัวกับผู้บังคับการตำรวจภูธรกาญจนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ พลตำรวจโทชาติเทพเสสเวชนะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเผยว่านายปรินซึ่งเป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะครับได้ขออนุมัติหมายศาลจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและบาดเจ็บซึ่งก่อนหน้าเพื่อนที่ร่วม ร่วมมือนะครับได้ถูกจับกุมแล้วสองราย และเข้ามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วหนึ่งรายโดยนายบดินทร์เป็นรายที่สี่ในจำนวนผู้ต้องหาทั้งหกคน ที่เข้ามอบตัวกับตำรวจซึ่งยังคงเหลือเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุอีกสองคนที่ยังหลบหนีคือนายนิตินัยหรือมอส วัชรานุทัศน์อายุยี่สิบสี่ปีกับนายชัยนุวัฒน์หรือ ต้นรอดภัยนะครับอายุยี่สิบสามปีอยู่ระหว่างหลบหนี สำหรับสาเหตุจากที่ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวและจับกุมได้แล้ว กล่าวอ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดคิดว่าผู้ตายกับเพื่อนเคยมีเรื่องกันมาก่อน ด้านนางปานีอายุสี่สิบสี่ปีอาชีพแม่บ้านมารดาของนายปรินผู้ต้องหาได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเผยว่าหลังเหตุเกิดได้ดูคลิปเหตุการณ์หนึ่งครั้งเห็นแล้วรู้สึกเสียใจกับการกระทำของลูกชายตัวเองและเพื่อนๆตนเองกับสามีซึ่งเป็นตำรวจมีลูกชายสองคนคือนายปรินกับน้องชายอีกคนอายุสิบสามปี ทั้งคู่ยังอยู่ระหว่างศึกษาไม่คิดมาก่อนว่าลูกชายจะกล้าทำร้ายผู้อื่น อย่างโหดเหี้ยมได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุมาจากความมึนเมา ขอกล่าวคำขอโทษไปถึงญาติผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นไปได้ไม่ยากให้เหตุไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะ เข้าใจในความรู้สึกของผู้เสีย ผู้สูญเสีย ขณะที่นายปรินและนายหรือนายนะผู้ต้องหาได้กล่าวยอมรับว่าคืนเกิดเหตุไม่รู้จักกับผู้ตายมาก่อน ด้วยความเมาและเพื่อนลงมือจึงเข้าร่วมลงมือด้วย รู้สึกเสียใจกับเหตุที่เกิดขึ้น และขอโทษกับทุกคนทุกฝ่ายและขอโทษคุณพ่อด้วย ที่ตัวเองได้ทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับครอบครัว ขณะที่พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวว่าขอฝากไปถึงผู้ต้องหาอีกสองรายที่หลบหนีอยู่ ขอให้เข้ามอบตัวกับตำรวจเพื่อต่อสู้คดี ทางตำรวจยินดีความเป็นธรรม ไม่อยากให้หลบหนี เพราะถึงจะหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้นเงื้อมือกฎหมาย และขอฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของทั้งสองด้วยนะครับ หากพบตัวขอให้เข้ามอบตัวดีกว่าหลบหนี ขณะที่พลตำรวจโท ชาญทิพย์กล่าวเสริมนะครับในตอนท้ายว่า ในส่วนของทางตำรวจได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชา ผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรีเข้าไปดูแลเยี่ยมเยียนครอบครัวผู้สูญเสีย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและหากมีสิ่งใดที่เป็นเบาะแสก็ขอให้แจ้งเบาะแสให้ทางตำรวจทราบ ซึ่งเชื่อ ขวัญและกำลังใจของผู้สูญเสียจะดีขึ้น พร้อมทั้งได้ประสานให้ทางผู้เสียหายได้รับ สิทธิการบรรเทาทุกข์ในฐานะผู้ถูกกระทำจากกระทรวงยุติธรรมตามกฎหมายด้วยนะครับ